ตัดโซ่คอยังไงไม่ต้องซื้อโซ่ใหม่ครับ รูปแบบของป๋าก้อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับคนรู้แล้วก็ผ่านนะครับ ไม่มีดราม่านะครับ ตัวนี้เป็นการแก้ไขนะครับปกติตัวนี้กว้างกับกว้างนะครับ กว้างกับกว้าง แต่เราขันให้มันแคบลง เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ให้เป็น ต่อกันได้ครับ แล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ ถ้าเราตัดสองข้อ หมายถึงว่า ข้อนี้ จะมาจบที่ข้อนี้ ระยะมันไม่ได้นะครับ ระยะไม่ถึง จำเป็นต้องเปลี่ยนโซ่ใหม่ครับ แต่ยุคเกษตรอย่างเราคนต่างจังหวัดอย่างเราก็ไม่มีเงินซื้อนะครับ จำเป็นต้องประยุกต์ใช้ครับ วิธีตัดครับก็ตัดข้อตัวนี้ครับ เอาออกข้อเดียวครับ เพื่อนๆจำไว้นะครับ เอาออกแค่ข้อเดียวครับ แล้วฝั่งนี้เราก็มีข้อต่ออยู่ครับ ข้อที่จะออกคือข้อนี้นะครับ ข้อนี้ ถ้าเอาข้อนี้ออก แล้วก็เอาตัวต่อตัวเนี้ย ไปครอบกับตัวเนี้ยครับ แล้วก็ขันตัวนี้หนีบเข้าครับ ขันหนีบเข้าเพื่อจะให้ได้รูปแบบนี้ครับ แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ข้อตัวนี้ เราจะต้องขันประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ตัดแกนตัวใน ตัดแกนตัวไหนตัวข้างในนะครับ ไม่ใช่ตัวนอกนะครับ นี่ตัวนอก ตัวข้างในอยู่ข้างในครับ ปีปอกสองชั้นนะครับ ตัดตัวนอกตัดตัวใน ให้มันสั้นเท่ากับตัวนี้ครับ เราก็จะมาใช้ประโยชน์ได้ครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามป๋าก้อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ครับ ขอบคุณมากครับ